สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น อี พี สอง นะคะ อี พี สอง จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่ง และตัวอย่างที่สอง ก็จะเป็นการสร้างนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนด A แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง ดังรูป จงสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาว สาม เอ หน่วย การสร้างส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ให้ยาวเท่ากับความยาวของ สาม เอ ทำได้ดังนี้ หนึ่ง ลากรังสี เอ็กซ์ แซด ให้มีความยาวประมาณ สาม เท่าของส่วนของเส้นตรง A สอง กางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับ A สาม ใช้จุด X เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาวเท่ากับ A เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ็กซ์ แซด ให้จุดตัดคือจุด P จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ พี เท่ากับ A ใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาวเท่ากับ A เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ็กซ์ แซด ให้จุดตัดคือจุด Q จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ คิว เท่ากับ สอง เอ และใช้จุด Q เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาวเท่ากับ A เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ็กซ์ แซด ให้จุดตัดคือจุด Y จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เท่ากับ สาม เอ ตามต้องการ ตัวอย่างที่สอง จงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า A B C ให้ด้านแต่ละด้านยาว A หน่วย เมื่อกำหนด A แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูป การสร้างสามเหลี่ยม A B C ให้ด้านแต่ละด้านยาว A หน่วย ทำได้ดังนี้ หนึ่ง ลากรังสี เอ เอ็กซ์ ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาว A หน่วย เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ เอ็กซ์ ให้จุดตัดคือจุด B สอง ใช้จุด A และจุด B เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาว A หน่วย เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันหนึ่งจุด ให้จุดตัดคือจุด C สาม ลากส่วนของเส้นตรง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง บี ซี จะได้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งมีด้านแต่ละด้านยาว A หน่วยตามต้องการ